สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋าก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะมาให้แนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายของงวดประจำวัน อา อาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าหกห้านะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมอย่างมีสตินะคะ อ่า ตัวเลขก็เกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดกันก่อนนะคะ อาจจะคำนวณเข้าบ้างหลุดบ้าง แต่ส่วนมากก็จะเข้า ทุกเกือบทุกงวดนะคะ พี่น้องจ๋า ใครที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆนะคะ ทุกท่านจ๋า ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ วันนี้นะคะ อ่าก็จะมาให้สูตรอ่าหวยฮานอย โค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวัน อาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมอย่างมีสตินะจ๊ะพี่น้องจ๋า เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ วงเล็บนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโอเคจ้าเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายสูตรเม็ดเดียวนะคะว่า วันนี้เอสจะให้ตัวไหนนะคะ โอเคจ้าเอสก็จะให้เป็น เลข เลข เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าเจ็ดนะคะ ฟันให้หนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมไปกลับนะคะ ฟันให้หนึ่งเจ็ดนะคะ เน้นเจาะไปที่ เน้นเจาะไปที่ เจ็ดห้า เจ็ดสาม แล้วก็สามห้า สามเก้านะคะพี่น้องจ๋าตัวที่ชอบก็จะเป็นเจ็ดห้ากับสามห้านะคะ ชุดกันนะจ๊ะชุดกันก็ไปที่ สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งแล้วก็ สามสอง สามสองแล้วก็ ห้าสองนะคะพี่น้องตัวที่ชอบก็จะเป็นสามหนึ่งกับห้าสองนะคะ สามตัวตัดเล่นนะคะสามตัวตัดเล่นก็ไปที่ สามตัวตัดเล่นก็ไปที่หนึ่งเจ็ดสามนะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งเจ็ดสามนะคะพี่น้องจ๋าตัดเล่นกันนะคะพี่น้องตัดเล่นกันนะคะหนึ่งเจ็ดสามนะคะส่วน วิ่งรูดสายสุขภาพให้เจ็ดนะคะเด่นเจ็ดนะคะฟันให้หนึ่งเจ็ดนะคะส่วนเน้นเจาะไปที่เจ็ดห้าเจ็ดสาม สามห้าสามเก้านะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามสองห้าสองนะคะ ส่วนสามตัวตัดเล่นหนึ่งเจ็ดสามนะคะฟันธงวันนี้เข้าแตกสามแน่นอนค่ะพี่น้องจ๋าแตกสามแน่นอนค่ะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะพี่น้องหนึ่งเจ็ดเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้รวยนะคะวันนี้เราจะพากันรวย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 นะคะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ